ก็ ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนจันทองเอี่ยมนะครับทั้งสี่ห้องเลย ครูอนุสรณ์บัณฑิตนะครับครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจันทองเอี่ยม ก็ มารับผิดชอบในเรื่องของการสอนศิลปะ ของป สี่ ห้า หกเลยวันนี้เป็นของป หกนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการปฐมนิเทศทำความเข้าใจก่อนว่าเราเรียนกันไปในรูปแบบไหนในช่วงโควิดรอบสามเนี่ยก็ค่อนข้างมาแรงก็ไงรักษาสุขภาพด้วยนะ อืม อาทิตย์หนึ่งเราจะเจอกันเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับจะเจอกันหนึ่งครั้งนะครูก็จะประสานส่งคลิปไปทางไลน์นี่แหละคุณครูอัปโหลดลงใน YouTube นะครับ ก็ โรงเรียนก็สามารถเข้าไปรับชมได้ครับก็จะไม่สั่งงานอะไรให้มันซับซ้อนนะครับ อ่าไม่ซับซ้อนไม่ยากนักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ดูที่ครูสาธิตแล้วก็ลองปฏิบัติตามนะครับ มันก็จะทำงานได้ก็อย่าลืมส่งงานด้วย เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคะแนนในช่วงช่วงปลายภาคนะครับส่วนการส่งงานเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเราจะใช้รูปแบบไหนจะส่งทางไลน์หรือว่า จะรวบรวมไว้ส่งเวลาเราเจอกันที่โรงเรียนหรือตามที่นัดหมายเดี๋ยวขอประสานครูประจำชั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ก็ มีอะไรสงสัยก็ทิ้งในกล่องข้อความของคุณครูประจำชั้นนะเห็นครูก็จะประสานให้เพราะว่าคุณครูสอนทั้งหมดเนี่ยสิบสองห้อง แอดไลน์ทั้งหมดคงไม่ไหว ยังไงเดี๋ยวประสานตรงนี้ให้นะครับสำหรับเทอมนี้นักเรียนที่อุปกรณ์ที่โรงเรียนจะต้องมีนะอันดับแรกนะครับก็เอาที่มีกันอยู่แล้วสีทั่วๆไปนะครับก็สีไม้ เอาสีไม้นะ สีไม้ แบบไหนก็ได้รุ่นไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้ได้หมดนะครับสิบสองสียี่สิบสี่สีสามสิบหกสีได้หมด ครับหรือสีชอล์กเอาเดี๋ยวเอามาประกอบได้นะคะเพราะว่าเทอมนี้คงเรียนเพื่อรู้ก่อนเรียนเพื่อรู้หลักการแล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะ สองสมุดวาดภาพ ปกติป หกก็ใช้เล่มใหญ่แต่เทอมนี้เพื่อลดภาระงานนิดนึงครูให้ใช้เป็นเล่มเล็กนะ ข้างในสีขาวนะ ว่างๆไม่มีอะไร ครับว่างๆไม่มีอะไรถ้า หาซื้อไม่ได้จริงๆก็เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ครับเดี๋ยวเย็บเล่มรวมไว้ให้คุณครูอย่างเงี้ยนะเย็บเล่มไว้ให้คุณครูอย่างนี้โอเค ครับ ทีนี้เวลานักเรียนทำงาน อ่ะ ก็ดูเวลาครูอธิบายแล้วก็สาธิต ก็จะทำงานได้ ทีนี้เรื่องของวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ องค์ประกอบศิลป์ในเรื่องของความสมดุล ซึ่งนักเรียนก็เรียนมาแล้วในป ห้า นะครับเราก็จะมาปฏิบัติจริงในของป หก ก็ทบทวนกันนิดนึงในเรื่องของ ของการจัดภาพแบบสมดุลว่าจัดยังไงนะครับ ลองดูเนาะ เองครูก็ให้ดูจากในส่วนของ iPad เนี่ยนะครับว่าทำยังไงอ่ะความสมดุลนะครับหรือดุลยภาพเนี่ย หมายถึงอะไรหมายถึงน้ำหนักทั้งสองข้างในภาพมีอัตราส่วนไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งครับไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง อ่ะมีความสมดุลกันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวลองเรียนลองอ่านจากรายละเอียดตรงนี้ ครับกด stop ค้างไว้อ่านดูก็ได้แต่ครูจะอธิบายให้ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับในการสาธิตในการสาธิตนะครับ สมมุติ วาด วาดให้สัก อ่ะ เท่ากันก็แสดงว่าสองข้างมีอัตราส่วนวางเท่าเท่ากันไม่เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งมีน้ำหนักเท่ากันทั้งสองข้างอันนี้คือหลักการทั่วๆไป ครับอันไหนที่ไม่เรียกเรียกว่าไม่สมดุล แต่ขออนุญาตนะ แป๊บหนึ่ง กลับไปหน้าจอก่อนอ่ะ อันไหนที่เรียกว่าไม่สมดุล ครับ อย่างนี้คือไม่สมดุลซ้ายขวาน้ำหนักไม่เท่ากันอันนี้คือเป็นหลักการทั่วๆไป หลักการทั่วๆไปนะครับ ที่ที่เราใช้กันแบบนี้นี่คือไม่สมดุลเนาะ สมดุลแบบที่หนึ่งคือทั้งสองข้างมีลักษณะ เท่ากันเหมือนกันทั้งสองข้าง แบบนี้ในทางศิลปะก็จะมักไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากก็จะเป็นลวดลายหรือทางสถาปัตยกรรมที่เอามาใช้นะครับ เช่นแบบนี้นักเรียนสังเกตเห็นเนาะถ้าเราเอา อะ แบ่งครึ่งสองข้าง แบ่งครึ่งหัวใจสองอันเล่นจะเห็นว่าทั้งสองข้าง <laughs> แป๊บหนึ่งมือไปโดนนะ เอาใหม่ ขยายอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ แบ่ง แบ่งออกเป็นทั้งสองข้างนะครับ จะเห็นว่าสองข้างมีน้ำหนักเท่ากันทั้งสองข้างเห็นไหม สังเกตดูเนาะเห็นไหมครับ มันเท่ากันทั้งสองข้างอ่ะหรือ อีกสักภาพหนึ่ง อ่ะภาพนี้ ลองแบ่งครึ่งดูนะครับ เห็นไหม สองข้างมีลักษณะเท่ากัน อ่าเท่ากันเหมือนกันทั้งสองข้างเลย อีกสักภาพหนึ่ง ครับต้นไม้ลองแบ่งดู นะครับสองข้างมีลักษณะเท่ากันเหมือนกันแบบนี้เรียกว่าสมดุลแบบสมมาตรอ่ะสองข้างเท่ากันเหมือนกัน ครับ แต่ไม่ค่อยได้ได้ใช้ในงานศิลปะมากมายนะครับส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของลวดลาย นะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ แบบที่สองคือสมดุลแบบอสมมาตรอสมมาตรหมายความว่าไง ก็คือน้ำหนักเนี่ยเท่ากันแต่ซ้ายกับขวามีลักษณะไม่เหมือนกันคือการถ่วงสมดุลซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับซ้ายซ้ายขวาให้มันเท่ากันมันก็จะได้ในลักษณะงานแบบนี้ถูกเนาะ อ่าแบบนี้ปลานีโมเห็นไหมครับ เห็นเนาะอ่าจะเห็นว่าปลานีโมนั้นมีขนาดใหญ่ ครูวงให้ดูนะ มีขนาดใหญ่ ครับแต่เผอิญทางขวามือของนักเรียนเนี่ย ผู้วาดคนนี้ถ่วงด้วยปลาตัวนี้ และก้อนหินกับปลาบริเวณนี้จึงทำให้สองข้างมีลักษณะเท่ากันเหมือนกันเออพูดผิดเท่ากันแต่ไม่เหมือนกันคือถ่วงทุนซ้ายขวาเป็นอสมมาตรลองถ้าเกิดเขาไม่ใส่มาสิอ่ะลองดูถ้าไม่ใส่มา จะเห็นว่าปลานิโมเริ่มเอียงไปทาง เอียงไปทางซ้ายนะครับน้ำหนักภาพมันเอียงไปทางซ้าย นะ เนาะ อ่า อ่าแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดูจากภาพกระต่าย อ่า ลองวงดูเนาะ นะครับตรงนี้ถ้ามีแค่นี้แน่นอนภาพเอียงไปทางด้านขวา นะเอียงไปทางด้านขวาแต่เผอิญ ครับ เด็กคนนี้เอา แครอทเอาผักเอาป้ายมาวางทำให้น้ำหนักสองส่วนนี้มีลักษณะเท่ากัน ครับเท่ากัน ไม่เอียงเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ครับไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ อ่าต่อไป อ่าภาพนี้นะครับนางยักษ์ เราลองดูสภาพนางยักษ์ เจ็บปวดทรมานอ้าวดูเนาะ อ่ะนางยักษ์เห็นไหมครับตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ ครับ อ่านักวาดรูปคนนี้ทำไง เอาพระอภัยมณีมาถ่วงทางนี้เอาก้อนหินมาถ่วงทางนี้ทำให้สองข้างมีน้ำหนักเท่ากัน ถ้าไม่มีสองนี้ ลบออกตรงนี้ไม่มีนะ เรียนจะมีความรู้สึกว่า เป็นไงครับ เอียงมาทางนี้น้ำหนักเอียงมาทางด้านขวาอ่ะเอียงเอียงมาทางด้านขวาทางนี้ดิอ่าทางขวา อ่ะ พอเข้าใจเนาะ พอเข้าใจนะ ลองดูอันไหนที่ไม่สมดุล นี่เลยครับไม่สมดุลดูจากภาพนี้นะครับน้ำหนักให้มาทางด้านซ้ายข้างเดียวแต่พื้นที่ตรงนี้ ว่างทำให้งานดูแล้วมัน เอียงไปทางด้านนี้ เอียง เอียงไป ครับ นี่คือภาพแบบที่ไม่ อะ ไม่สมดุลคือเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนี้เหมือนกันครับต้นไม้ให้น้ำหนักอยู่ทางด้านนี้แต่ทางฝั่งนี้ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยที่จะมาถ่วงน้ำหนักฉะนั้น งานมันจึงดูหนักไปทางด้านซ้าย เห็นเนาะ พอเข้าใจไหม อ่ะพอเข้าใจเนาะ งั้นลองดูนะ นี่ นะ หนัก ฝั่งนี้หนัก หนักไปทางซ้ายแต่ทางนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรถ่วง ครับ พอเข้าใจไหม พอเข้าใจไหมเอ่ย อ่ะฉะนั้น ภาพนี้ค่อนข้างดีครับสมบูรณ์อ่ามีการถ่วงน้ำหนักซ้ายขวามีจุดเด่น นะมีจุดเด่นก็จริงแต่น้ำหนักซ้ายขวานี่เท่ากันเลยเพราะว่าถ่วงด้วยปลา อย่างที่ครูบอกไป นะจึงทำให้งานดูแล้วมันสมดุลซ้ายขวาเท่ากัน ครับซ้ายขวาเท่ากันอ่ะ ทีนี้นักเรียนลองไปทำงานศิลปะนะครับ อ่ะ ทำงานศิลปะ อ่ะ ในงานชิ้นที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียนใช้หลักการที่ครูสอนไปเนี่ยไปทำเป็นงานศิลปะ ครับไปทำเป็นงานศิลปะ อ่ะ ไม่ไม่ยากนะไม่ไม่ไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนักเรียนสามารถทำได้อยู่แล้วนะ ไม่ซับซ้อนอะไรมันสามารถ ทำได้ ครับ เรื่องที่บางคนนักเรียนเคยทำอยู่แล้วล่ะนักเรียนไม่เข้าใจอ๋อแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการจัดองค์ประกอบ แบบสมดุล อ๋อทีนี้เรามาดูนะครับ ครูจะลองสาธิตให้ดูสักหนึ่งภาพ สาธิตให้ดูสักหนึ่งภาพเนาะ อ่ะ ลองดูนะครับ เอ่อ อ่ะ ลองวาดภาพดู เอออย่าลืมนะ ชื่อนามสกุลปอเลขที่เขียนไว้ใต้ล่างภาพด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะทำแนวตั้งหรือแนวนอนไม่อย่างนั้นไม่สามารถเกาะคะแนนให้ใครได้นะ อย่าลืมนะลืมกันประจำเลยขนาดเรียนที่โรงเรียนเย้นย้ำอยู่ประจำก็ยังมีนะไม่มีคะแนนให้ไม่รู้ด้วยนั้นเขียนตรงนี้ให้ครบนะครับอ่าอย่าลืมเขียนไว้ข้างล่างครับอ่า ทีนี้ก็ กั้นชื่อไว้หน่อย อ่าตีเส้นกั้นไว้นิดนึงอ่ะทีนี้เราจะวาดยังไงอ่ะเราก็วาดก่อน ครูก็วาดแบบง่ายๆนะครับเผอิญวาดใน iPad ครับ วาดเอานี่แหละเป็นพื้นฐานธรรมดาเนี่ยนะครับไม่เอาซับซ้อนเอาให้เข้าใจหลักการก่อน อ่า สมมติวาดอะไรก็ได้ที่เรา เคยเห็นหรือที่เราประทับใจวาดมา อ่ะถ้าครูเสร็จแค่นี้ นักเรียนว่าภาพครูสมดุลไหม ไม่สมดุลแน่นอนเพราะอะไร เพราะอะไร นี่ไง มันไม่มีอะไรถ่วงทางนี้ เห็นไหมตรงนี้ไม่มีอะไรถ่วง ฮะดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มให้มันเกิดความน่าสนใจขึ้นนะครับเราก็ลองคิดว่าเอ๊ะเราจะใส่อะไรไปเอาครูก็ลองเพิ่มงานไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครูเอาแบบง่ายๆนะไม่เอาซับซ้อน ครับทำให้เรียนเข้าใจก่อนเนาะ ตอนนี้น้ำหนักทั้งสองข้างของคุณครูนะครับ ก็เท่ากันแล้ว ซ้ายขวาเท่ากัน นะซ้ายขวาเท่ากันซึ่งต่างจากเมื่อสักครู่เลยมันไม่เท่ากันตอนนี้มันเท่ากันแล้ว นะเสร็จแล้วเรียนก็ลงสี ตามที่นักเรียนเข้าใจ ครับจะไล่น้ำหนักสีนะครับป หกต้องน่าจะไล่น้ำหนักสีได้แล้วล่ะนะครับกำหนดทิศทางของแสงเงาก่อนเพราะว่าเราเรียนไปเมื่อตอนป ห้าครูก็สอนไปแล้วเรื่องการกำหนดทิศทางของแสงเงานะ อ่ะ เพลินลูกก็เรียนออนไลน์อาจจะมีเสียงครับเอาก็นิดกำหนดทิศทางแสงเอาพระอาทิตย์คุมคุมพระอาทิตย์ควบคุมมาอยู่ทางนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็กำหนดทิศทางแสงเลยเข้ามาเราจะรู้ว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนครับโดนแสงก็เข้มไม่โดนแสงก็อ่อน อ่ะก็พูดผิดนะครูนี่เอาใหม่โดนแสงก็อ่อนไม่โดนแสงจึงเข้มอ่ะไม่โดนแสงต้องเข้มตรงไหนที่โดนแสงก็มีความสว่างตรงไหนไม่โดนแสงมันก็จะเข้มดังนั้นนักเรียนเวลาทำงานก็สังเกตดูจากงานด้วยนะครับ โอเคเนาะไม่ยาก ได้ วาดอะไรก็ได้นะครับมีเวลาทั้งหมด เอ่อหกวัน วันนี้อาจจะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเดี๋ยวก็ไปจัดหาเอานะครับบิ๊กซีเซเว่นครูอะไรก็มีเห็นมีขายอยู่ไปก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะจ๊ะใส่แมสอะไรให้เรียบร้อยหรือใช้จากของเก่าที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับมีคำถามว่าครูขาหนูมีสีชอล์กอยู่เอามาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับไม่ว่ากันได้เหมือนกันหมดเอาที่นักเรียนสะดวกครับแล้วก็อย่าลืมเก็บงานไว้ให้คุณครูด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องของความสมดุลสมดุลมีสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งคือแบบสมมาตรเท่ากันเหมือนกันแบบที่สองแบบอสมมาตรเท่ากันแต่ซ้ายขวาไม่เหมือนกัน นะแบบที่สองจะมีความน่าสนใจกว่าแบบแรกมากหน่อยในการทำงานศิลปะส่วนมากแบบแรกก็จะเป็นเรื่องของการทำลวดลายหรือพวกลายไทยที่มันมีความสมดุลซ้ายขวาบนล่างเท่ากันเนาะ ลองทำดูนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า อี พี ที่สองจะเรียนเรื่องอะไรครูจะส่งคลิปผ่านขึ้นไป นะครับ มีอะไรสงสัยก็ทิ้งไว้ในไลน์ของ ประจำชั้นห้องประจำชั้นตัวเองก็ได้ครับเดี๋ยวครูประจำชั้นก็ส่งมาให้ นะ ก็ เจอกันสัปดาห์หน้า อี พี ที่สองครับเราจะเจอกันหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง มีอะไรผิดพลาดไปเองเลยก็ไม่ว่ากันเนาะครูก็เขินๆอยู่นานๆจะเจอกล้อง ครับ อ่ะปกติก็ถ่ายแต่คนอื่น ก็ให้สนุกสนานกับมันอย่าไปเครียดนะครับ อ่าแล้วก็อย่าไปเป็นภาระผู้ปกครองมากนักคุณครูก็พยายามสั่งงานที่ไม่ซับซ้อนนะดูแลตัวเองป หกสบายอยู่แล้วครับไม่ต้องมีใครบังคับถึงเวลาเราก็ทำงานปฏิบัติงานของเราไม่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นวิชาครูเป็นวิชาอื่นๆด้วยนะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นอ่าเราต้องดูแล้วก็ติดตามข่าวต่อๆไปนะครับโอเคสัปดาห์หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ